สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Hatchavanich รหัส ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหก ครับ ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ <coughs> ด้านหมุนของจักรยานนะ อ่า คือข้อหมุนเบาะนะครับ จะเริ่มทำกันเลยนะครับ มาถึงเลือกที่สเก็ตนะครับ อ่า เลือกไปที่สเก็ตผมจะเลือกที่ front plane ก่อน เขาบอกว่าสร้างสี่เหลี่ยม ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาด เอ่อ ขนาดสิบ อ่าสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดสิบนะครับ อ่ะสูงขึ้นไปหน่อย อ่าหลังจากนั้นสร้างวงกลม วงกลมขนาด diameter เท่ากับแปด อ่า อ่าเท่ากับสี่ก็คือ diameter เท่ากับแปดนะครับ โอเคครับ อ่า เรียบร้อย มาขยายกัน เราก็ขยายมันออกมา ความหนาที่ต้องการคือ ยี่สิบ นะครับ หลังจากที่เราขยายแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้มันเชื่อมชิ้นส่วนชิ้นถัดไปก็คือส่วนล่างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ขยายเรียบร้อยแล้ว มา จะทำข้างล่าง อ่า มาถึงผมก็สร้าง center line ก่อนอ่าผมก็กำหนดให้สองเส้นที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ขนาดที่เราต้องการอ่ะมันคือเจ็ด อ่า หลังจากนั้นผมก็สร้างลากเส้นลงมานะครับผม เท่าไหร่ก็ได้ลากไปก่อน อ่าอ่ะ ลากลงมาเสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้ผมก็กำหนดขนาดให้เส้นที่ลากลงมาเนี่ยมีความขนาดเท่ากันก่อน เท่ากันแล้วก็เท่ากับ เจ็ดจุดห้า นะครับผม อ่า จากนั้น ผมก็สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ ที่จุดตรงกลางนะครับของเส้นที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา อ่าวงกลมที่เราต้องการนะครับรัศมีเท่ากับ สี่นะครับ แล้วก็สร้างอีกวงขึ้นมา อีกวงเนี่ยคือวงกลม ที่มีขนาดเท่ากับรัศมีเท่ากับ diameter เท่ากับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เอ้ย อ่า มาครับ ผมจะทำให้เสร็จให้เร็วนะครับ อ่ะหลังจากนั้น ผมก็จะ trim ส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เอาไปขนาดมาก่อน อ่าเรา trim ส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ trim to closest นะครับ อ่า อ่า เรียบร้อยครับผม นี่เราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ มาที่ฟีเจอร์นะครับ เราจะขยายมันอีกรอบหนึ่ง อ่า งั้นก็โรเตทมาหน่อยแล้วกัน ไปที่คำสั่งครับ rotate view นะครับ อ่า จะเห็นว่ามันอยู่ผิดด้านนะครับ เราก็ invert มันซะ เสร็จแล้วเราก็ต้องการความหนาเท่ากับ สาม อ่า เรียบร้อย นี่รูปที่เราต้องการแล้ว อ่า ยังไม่พอครับ เราต้องการจะลบคมมันนะครับ เราก็ไปคำสั่ง fillet นะครับ fillet r เท่ากับ สาม ของชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม ที่เหลือ ส่วนที่เหลือนะครับคือ r เท่ากับหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ของเราชิ้นนี้นะครับ ก็จบการส่งงานเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ